สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน มื้อสุดท้ายของนาเจ้ต่วน หนทางมาก็คือผีนี่พี่น้องเอ้ย คือผีอีหลีหรอ มันพอดีจืดจ่าหันเด้
เล่นแรกๆ
เออ มันพอดีจืดจ่าแลน รถใหญ่เขาเที่ยวหันเด้ต่วน รถใหญ่เขาเที่ยวมันละเปื้อน
ข้างนั้นรถเจอเลยเนาะ สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็แล้วพี่น้อง ยังตะกร้าซ้ำตา
สบายดี
บ่ห้ามอยากไปด้วยหมอวะ บ่เอามา
ไปด้วยที่สิพลบ บ่ไหวดอก 4,500 งัวน่ะ
อืม
เอา 2,500 เกือบบ่ทัน โทรมาล่าสุด ได้เหลือ 1,100 พอดี
ใช่แดกนะ 1,100 บ่
2,500
รถก็น่าสิแล้ว แล้วก็เป็นไปล่ะ
แม่งเละเลย ใครเคยกินแมงบ่ แล้วนี่ไปบ่ายเลย เมื่อส่งรถไถมาส่งเขาว่าลูก
อีแม่ก็เมือพร้อมอีต่วนเลยเด้อแม่เด้อ
เออ เมือพร้อมรถไถก็ได้
เออ เมือพร้อมรถไถโลด โอ้ย ครึ่งหลายกะปวดหลังปวดไหล่ รถไถนะคะ มันหัวมันจอดบ่ได้ก็เปลี่ยนใสโลด หากให้ลาวหันเบิ่งซะก่อน มื้อนี้วันหยังวะ เออ มื้อนี้วันศุกร์ ลาวอยู่ฮ้านอยู่ดอก คันวันอาทิตย์นะลาวบ่อยู่ ลาวไปรวม จะน้อยสิเมือ ชายแดงมันสิออกปากซองไปลาดเอาเสี่ยวมัน
ไปแล้ว แล้ว
ซื้อยามาให้เจ็ดชุด 20 บาท
นอนขึ้นอยู่ที่เดียว ขึ้นมายังไม่เข้า คนโคลงมา โคลงมาบ้าน ตอนเพลน
เออมันเบาอยู่ทันเพน เอ้าบ่ทันได้แล้วพ่อให้ก็ขึ้นกินข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ย่านป้าแล้วก่อนบ่เนาะ
กันยังว่าไม่เท่าเป็นคนบอกว่าดำหน้าใกล้เที่ยงนะเรียกเห็นแต่ทิพเขาเด้อ
แม่นความเธออีหลีได้น่ะพ้นมาตื่มให้เธอได้หลายแหละ น้ำกะ ดำตะกะไปว่ามันดำมวน หน้าไผต่วนตัวโตกะใส่นี่ นายแลมบ่
หน้าลากขึ้นนึง หน้าเจ๊เขียวครึ่งหนึ่ง
เอาเครื่องเนาะได้น่ะ เครื่องให้
นี่มันเครื่องมันตัดมันน่ะ น้อยเดียวนะส่วนของอะไรอันนี้เป็นของเจ๊เขียวนี่
เออ
สองไห้คือของเจ๊เขียว ตัดเขาตรงนั้นเลยนะมันเจน ผู้ใดมันขาดพวกม่วง
ต้นมะม่วงนี่เป็นของไผซะ
ต้นม่วงนี่
อืม
ของเจ๊เขียวแล้ว
อืม
เป็นของเจ๊เขียวแล้ว เกิดปันกันแล้ว
สิได้มาแทกปั้นกันใหม่ได้นี่เนาะ
รักแอนมันยังอยู่เทิง
นี่ บ่อัน บาดอันเขามาเห็นหัวอ้อมสิไปโตกะอยู่ไสซะ
เขาสิมาหว่านเขาบ่มีนา
อะไรยังวะ สิไปโตกะอยู่ไสบัดนี้
หน้าตัวเองนี่แหละ แย่นะให้ ของเทียกูพุ่ง มันดินทรายเนาะดำ
บ่เจ้าบาทแหละดิดา
ควาย
สิแล้วได้แห้งกระดำห่างพี่น้องเอ้ยน้ำทีได้กลางดำห่างได้ห่วง
มันแหละเนาะ แหละเนาะ
โพด
แหละเป็นพ่อ เอ้ยที่ดินเป็นอะไรเบอร์ทำนาทีคือบ่มีที่ดิน
บ่กวดเครื่องกลางลงมึงแน่ผมมันโนนกลางพอ
แลมมันไว้เด้อดำ ในซ้องให้ได้มันน่ะ มันลงเช้า
ลูกหลานเราก็ตื่นแต่เด็กคักเนาะขึ้นไปนอนอยู่เทิงก็ได้ เขาบักอันทางเขาอีอะนะ
มันเป็นใหญ่จริง
อืม
เอาเขาก็มารู้แล้ว
นั่นแหละยังว่าตื่นแต่เช้าคัก นี่นะนี่ น้ำเต็มอยู่ เขาเรางามมาลีเนาะต่วนเขาปู่มึงน่ะเนาะ
เราล่วงแล้ว
บ่
เราดำข้อความนี่
เออ คันได้ลกใส่ก็ได้ลกใส่แต่ตาโต้นี่แหละ กะเธอกับบ่งามคือกะเฮาน่ะนะ
เหี้ยไพ่เลย
เออดำใส่แล้วตายเหาะลงนะ
นอนแล้วเรามึงดำมาบ้านเนาะ
อะไรยังวะ คือบ่ให้เขาลกเอากะนี่
โอ้ยคือไหนเขาลก
เขากินข้าวลงมาเขาลกเลยแล้ว
เขาใส่กับโบราณนะของเขายังลายอยู่
บ่ ทันได้ลกบ่มื้อนี้นะ
เอาเนี่ย
เออ
หมดเลย
ลกเอาอีกจัก10 มัด
เขาดำแล้วนี่เขาจะมาลบกูบอกเขาแล้ว สาเขาจะพอแล้วสาเขายังแกเดียว ยัง
เขาลกเอาโลด
เขาค่ะ
คันได้ลกใส่ก็ได้ลกใส่แต่ตาโตข้ากะนี่แหล้วโตเทิงน่ะก็เหลือ
โอ้ ปัดเหลวเด้อ หาหมอปัดก็บ่มี
โอ้ย ได้ยังกินข้าวนะต่วน
ปลา
ปิ้งปลายัง
กินปลาเนาะกินแล้วมึงน่ะยัง
โอ้
ถ้ากินข้าวชุบอยู่ เด้อให้ โอ้ยา ถ้าขยะอะไรคุณจะได้ไม่มี
พอบักไก่ลงเยื่อมาขึ้นมันได้อยู่แม่
โอ้เฮ้ย
อีแม่มีแต่ปิ้งให้บักไก่แล้ว
ไก่กินก้นมัน
กินกับข้าวมันก็กินได้เห็นบ่มื้อน่ะ
แม่บ่ได้ปิ้งให้ซ้ำมื้อนี้
เทนเมื่อจังหันเทนเมื่อถูสาเทน ฮู้ผู้ไม่เฒ่าว่ะ พ่อเฒ่าก็บ่ได้อยู่วัดนะ ตื่นมาโดดนาก็ท่านได้ล่าง เออ สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาไก่น้อยอยู่นำพ่อพ่อสิไปเลี้ยงงัว อันเด้น่ะมันแดดสวยมากมันกะมัง หนทางกะ
ไม่เห็นเล็กกว่า
ฮะ
ไปแล้ว อ๋อคุณว่ายังต่ำเนี่ย
มันสิเอื้อนไปอยู่ สิเมื่อนะพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพบกันคลิปหน้า หนทางกะคานมาพี่น้องเอ้ย มาส่งแม่ใหญ่แล้วก็สิเมื่อ ให้อัน แม่ใหญ่เมื่อนำรถไถบัดนี้เจ้ต่วนสิเอารถไถมาส่ง ยังไห้นี่แล้วก็ไห้นี่พี่น้องยังสองไห้คันแล้วไห้นั่นก็แล้วมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย นางก็บ่ไหวเลยหัวเข่านางก็ย่างบ่อยากได้เลย ซื้อยามาให้มื้อเช้านี่